สวัสดีคณะคุณครูโรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคารทุกท่านนะครับ วันนี้นะคะก็ผมนะครับในนามผู้ดูแลงานระบบ BPW E-Learning นะครับ วันนี้ได้มีเกร็ดความรู้แล้วก็สาระดีๆนะครับมาฝากคุณครูทุกท่านนะครับด้วยนวัตกรรมนะครับที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับคุณครูครับเวลาที่เราทำโครงการหรือว่ากิจกรรมใช่ไหมครับมันมักจะมีการทำแบบสอบถามถูกต้องไหมครับแล้วเวลาเราทำแบบสอบถามนะครับโดยปกติแล้วเราจะใช้เอ่อเป็น Google Form ใช่ไหมครับในการสร้างออกมานะครับซึ่งในการสร้างเนี่ยเราก็จะต้องมีการเตรียมเนื้อคำหรือข้อความก่อนถูกต้องไหมครับแล้วเอามา เรียบเรียงพิมพ์แล้วก็ทำ step สร้าง choice นะครับสร้างตัวเลือกซึ่งมันอาจจะทำให้เราเกิดความล่าช้าได้นะครับแต่วันนี้ครับผมมี Canva เอ ไอ นะครับที่จะมาเป็นตัวทุ่นแรงนะครับให้คุณครูได้ ออกแบบนะครับในการทำแบบสอบถามเวลาที่เราทำช่วงปิดท้ายโครงการนะครับสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนอะไรเงี้ยครับในการทำกิจกรรมโครงการต่างๆได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราโดยใช้ Canva เอ ไอ นะครับเดี๋ยวทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับเพื่อที่จะให้คุณครูได้เห็นวิธีการทำด้วยนะครับอ่า โอเคครับ ตอนนี้ได้แชร์หน้าจอแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับให้คุณครูเข้ามาที่ระบบ Canva ก่อนนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า Canva นะครับ เข้ามาบัญชีของเราแล้วนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ตัวเลือกตรงนี้นะครับ คุณครูครับ ตรงลูกศรจะมีคำว่า Canva เอ ไอ นะครับ ให้คุณครูคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วตรง Canva เอ ไอ ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า Coding อยู่นะครับ ตรงนี้เราจะใช้ Canva Coding เข้าไปด้วยนะครับ อ่าพอให้คุณครูเลือกเปลี่ยนเป็น Coding ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าพอเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คุณครูนะครับ สร้างพร้อมขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้แบบ strict ในฉบับของตัวเองนะครับ เราก็จะต้องมีการเขียน prompt ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ทีนี้เราลองดูว่าเราให้เขาออกแบบเองได้เลยนะครับ เราอาจจะพิมพ์ดูตัวอย่างนะครับ อ่าอย่างแบบที่หนึ่งนะครับ เราก็พิมพ์เป็นโดยปกติสั้นๆง่ายๆนะครับ คือให้เขาออกแบบสอบถามความพึงพอใจนะของนักเรียนม หนึ่งถึงหกนะครับ อย่างในงานของผมเองนะครับ ในงานดูแลระบบ BPW E-Learning นะครับ เราก็อยากสอบถามนักเรียนดูว่าเขามีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็ใช้ Canva เอ ไอ ในการช่วยออกแบบสร้างโค้ดให้เรียบร้อยได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ พอเราพิมพ์เนื้อคำหรือ prompt ไปแล้วนะครับ กดโค้ดแล้วก็กดที่ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ generative มาให้ของเรานะครับอ่าตอนนี้เขาก็จะสร้างเป็น Canva Coding มาให้นะครับ เดี๋ยวคุณครูรอสักครู่นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเขาก็กำลังสร้างให้เราแล้วครับ เห็นไหมครับ อ่าเขาก็จะประมวลเป็นเป็น coding ออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับคุณครู อ่าในระหว่างนี้ครับเราก็รอรอดูนะครับ เราสามารถจริงๆแล้วเราสามารถสร้างออกแบบหรือโครงสร้างของอาฟอร์มที่เราจะใช้ได้นะครับ อยากได้สีสันแบบไหนโทนไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะสร้างให้เราได้ตามที่เราต้องการนะครับ ตามที่เรากำหนดได้เลย อย่างอันนี้เราเป็นทั่วไปนะครับ เราก็รู้สึกว่ามันรวบรัดตัดตอนให้เขาออกแบบยังไงก็ได้นะครับ เราอาจจะไม่ได้ scope ที่ชัดเจนนะครับ เขาก็จะออกแบบให้ตามปกติทั่วไปครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เขาเขียนมานะคะ เป็น coding ออกมา อ่า เรียบร้อยแล้วครับ เขาก็กำลังประมวลออกมานะครับ เราสามารถที่จะนำอ่า Canva เอ ไอ ที่เป็นแบบสอบถามเนี่ยครับ ลงใน Google Sheet ได้ครับ มันจะชิงอ่าลิงก์ด้วยระบบกับ เอ ดี ไอ นะครับ นะอันนี้เราได้รับแรงบันดาลใจหรือการอ้างอิงข้อมูลนี้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติพงศ์สุวรรณราชนะครับ ที่ได้สร้างแนวทางมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ ก็เลยได้นำมา ต่อยอดแล้วก็ถ่ายทอดให้กับคุณครูนะคะเผื่อที่ท่านใดที่เกิดความสนใจนะครับนี่ก็จะเป็นทั่วทั่วไปได้เลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะออกแบบลักษณะตามที่ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ scope มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการใช้งานนะครับ เราพิมพ์ prompt ว่าอย่างไร prompt นะครับ ผมได้มีไว้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถนำไฟล์ไป ดัดแปลงเป็นแบบฟอร์มที่เราต้องการได้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้เราจะมีทั้ง scope มาชัดเจนยิ่งขึ้นเลยนะครับ มีขั้นตอนนะครับ มีเชิงลึกนิดนึงนะครับว่าเป็นเพศไหนชั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราแล้วก็มีรายการอะไรบ้างนะครับ ที่จะต้องใช้ในการออกแบบนะครับอ่ะโทนไหนภาพแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นอันแรกนะครับ ก็จะมีฟอร์มให้เราแล้วก็มีระบบที่ประมวลให้เราด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ อ่าอันนี้เราก็สามารถ gen ได้อีกหนึ่งนะครับ อ่ากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะใช้เวลานะครับ ในการเขียน prompt นะครับ อ่า coding นะครับ อ่า อันนี้ก็เขียนแล้วนะครับ อ่าอันนี้จะ scope กว่า อ่าตัวอย่างแรกนะครับในแบบแรก อันนี้เราจะมีข้อมูล scope ที่เชิงลึกมากยิ่งขึ้น แล้วก็แบบที่เราต้องการนะครับ อันนี้จะสะดวกมากจริงๆครับ เราสามารถใช้นะครับเอ่อ Canva เอ ไอ เนี่ยในการสร้าง coding สร้างแบบสอบถามนะครับ แล้วก็ช่วยลดเวลาประหยัดเวลาเรามากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ ที่จะช่วยให้เราสามารถนำมาใช้นะครับ สามารถใช้ในการสร้างแบบสอบถามของนักเรียนก่อนก็ได้นะครับ ว่านักเรียนอยากเรียนอย่างไรในรายวิชาของเอ่อเราหรือว่าวิชาของคุณครูที่สอนครับ เราก็อยากเป็นการสร้างแบบสอบถามให้นักเรียนได้เลยนะครับ ก่อนที่จะนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ ก็คือเป็นการจัดการเรียนรู้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่สร้างความน่าสนใจให้กับนักเรียนหรือเปิดโอกาสในการจัดการเรียนรู้ด้วยนะครับ ให้เราแล้วก็นักเรียนเนี่ยมีส่วนช่วยในการออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ ข้อดีของระบบนี้เลยก็คืออย่างที่บอกนะครับ คือช่วยประหยัดเวลานะครับ จะประหยัดกว่าที่เราจะสร้างด้วย Google Form เองนะครับ จริงๆ Google Form ก็สะดวกครับ แต่อาจจะช้ากว่านะครับ ทั้งในเรื่องของตัวเนื้อหาหรือข้อความที่กำหนดครับ อันนี้คือเขากำหนดให้ได้เลยนะครับ ในแบบที่ตรง step ที่เราต้องการเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็คือจะได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ มีข้อมูลนะครับ มีชื่อชั้นนะครับ เพศไหนแบบใดนะครับ เขาก็จะสร้างแบบขั้นตอนถัดไปให้เราด้วยนะครับ อ่า อันเนี้ยนะครับ เช่น อ่า เราจะลองกรอกนะครับ ชื่อ นะครับ ขยัน หมั่นเพียรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เราลองพิมพ์ไป อยู่ชั้นมสองนะครับ เพศชาย อ่า แล้วก็กดไปปุ๊บ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีระบบที่สร้างความน่าสนใจให้นักเรียนด้วยนะครับ มีสัญลักษณ์ มีอะไรให้นักเรียน ได้ลองฝึกทำไปด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีเลยในการประเมินนะครับ อ่าเนี้ยสมมติว่าเราประเมินละเรียบร้อย นะครับ อ่า เราประเมินแล้วเรียบร้อย แล้วก็ส่งแบบสอบถามเห็นไหมครับ อันนี้คือเราข้อมูลที่รวบรวมเราก็สามารถปริ้นนะครับ แล้วก็สร้างเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลเขาก็จะมีการบันทึกลงในระบบให้เราเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะมีแสดงโค้ดในการเขียนด้วยนะครับ ตรงที่ลูกศรนะครับ ว่าใช้โค้ดไหนในการสร้างแบบสอบถามนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยอย่างเงี้ยก็คือจะสะดวกรวดเร็วนะครับ เวลาที่เราสร้างแบบสอบถามนะครับอ่ะเดี๋ยวมีอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะ เป็น อีกแบบหนึ่งนะครับคือในการทำโดยเฉพาะคุณครูวิชาการนะครับ ที่จะใช้ในการกรอกแบบประวัตินักเรียนนะครับ อันนี้ก็คือจะสร้างความสะดวกแล้วก็สามารถสร้างเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เก็บไว้ได้เลยนะครับ เก็บไว้ในคลังของเราได้ด้วยนะครับ เราเดี๋ยวรอเขา gen narrative ออกมานะครับ ตอนเขาก็จะเขียนโค้ดออกมาก่อนเนาะ นะครับเขาก็จะล้างจากที่เราทำไปนะครับ ก็เริ่มตาม step ครับ เขาก็จะเขียนโค้ดออกมาก่อนเนาะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่จะอยู่ที่เรากำหนดเราต้องเตรียมกำหนด prompt ไว้เลยก็จะดีนะครับ ก็จะไวยิ่งขึ้นนะครับ หรือใช้ prompt แบบทั่วไปก็ได้นะครับ ลดเวลาเรา นะมันก็จะออกมาได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ เขาก็จะเขียนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบตาม step คุณครูสามารถเอาโค้ดตรงนี้นะครับ ไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะ ทำให้เรา รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ในการนำไปใช้ในการออกแบบต่างๆนะครับ บางครั้งเนี่ยมันช่วยย่นระยะเวลาให้กับเราจริงๆนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราทำเสร็จสิ้นจากโครงการแล้วต่างๆอะไรแล้วเนี่ยครับ เราสามารถสร้างปุ๊บแล้วก็ยื่นส่งให้กับนักเรียนทำเลย สามารถส่งลิงก์ให้กับนักเรียนทำได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบเนี้ยก็จะประมวลนะครับ สามารถเก็บไว้ใน Google Sheet แล้วก็ปริ้นออกมาเป็น พี ดี เอฟ ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับของการใช้ Canva เอ ไอ นะครับ ด้วยระบบ Canva เอ ไอ Coding นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติพงศ์สุวรรณราชด้วยนะครับ ที่ได้มานะครับ ให้ความรู้นะครับ แล้วก็สาระดีๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมีฟอร์มครบเลยนะครับ คุณครูวิชาการสามารถนำไปใช้ได้เลยมีการอัพรูปนะครับ มีช่องทางอัพรูปนะครับ มีใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ นะครับ ชื่อชั้นเลขที่วันเดือนปีเกิดชั้นไหน อายุเท่าไรที่อยู่ไหนเบอร์โทรศัพท์นะครับ ข้อมูลพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ก็มีครบหมดเลยนะครับ อ่าอันนี้ครับก็คือเป็นข้อดีนะครับที่คุณครูสามารถนำไปใช้ได้นะครับนี่ครับแล้วก็สามารถเติมดูได้รายชื่อนักเรียนก็สามารถดูได้นะครับแล้ว สามารถ เอ่อเลือกชั้นที่เราอันนี้ได้ด้วยเห็นไหมครับ สามารถส่งออกเป็นในระบบ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับอ่ะ ก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ถ้าคุณครูท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองนำไปใช้แล้วก็นำไปสร้างได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ